โอเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพี ปลดถึงซึ่งความปราชัยหากใครเข้ามาย่ำยีก่อกรรมมากมีทุกคนปลีชีพตนสู่เกษตรครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแก่เรามองมน ตรากตรำลำเข็นยากเข็นจำทน เข้มเลือดเราเข้มข้น รักจนเปี่ยมล้นใจ ให้เกษตรของเราคงอยู่เป็นผู้นำจงฟื้นธงนำชัยสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามล้อมต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิงฟ้าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแท้ให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมแล้วเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย โอเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพีปลดถึงซึ่งความปราชัยหากใครเข้ามาย่ำยีก่อกรรมมากมีทุกคนปลีชีพตนสู่เกษตรครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแก่เรามองมน ตรากตรำลำเข็นยากเข็นจำทน เข้มเลือดเราเข้มข้น รักจนเปี่ยมล้นใจ ให้เกษตรของเราคงอยู่เป็นผู้นำจงฟื้นธงนำชัยสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามล้อมต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิงฟ้าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแท้ให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมแล้วเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย
ด้วยแรงศรัทธาดลจิตเรามาสู่สถาบัน แรงใจที่เรายึดมั่น ผูกพันในคำสัญญา ไหว้สารปู่อย่างที่ให้สัจจาสิทธิ์จึงกลับมา พัฒนาสรรสร้างทางดี รักเกียรติเชิดชูพี่น้องและครูร่วมสถาบัน เกียรติศักดิ์ที่เรายึดมั่น สัมพันธ์รักสามัคคี รวมใจสืบทอดประเพณีตราบชั่ว
หมู่บ้านหนูที่ไก่หนูจัก
0 0 0 5 5 5 0 5 ตัว 1 5 ตัว
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่หนูต้องรีบเรียนให้ได้ บอกว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนมีโอกาส
แล้วก็ ทำไม
เอาก็ได้เพราะอย่างเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ชีวิตของหมูเขาต้องใจ
โอเคเลยโอเคข้างล่างวางเลย
ชีวิตหนูขาดตรงนี้ บ่ต้องไปขึ้นสัญญาการได้
มีโดนบัตรเข้าอะไร
ได้ยัง โอเค อันหนูเซ็นได้ยัง
กำลังหมุนอยู่
หนูเซ็นแล้วปุ๊บอะนะ
เข้าไม่ได้นั่นแหละได้ได้ใช่ไหม
หนูเซ็นไอ้นั้นของหนูได้ยัง
ได้แล้วก็เข้า Google
ฮะ ไอ้โปรแกรมที่เปิ้ลบอกคือเซ็ตอีกอะ โอเคนะเป็นสิ่งที่หนูต้องรีบเรียนให้ได้
0 5 ตัว1 5ตัว
บอกว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนมีโอกาส
แล้วก็ ทำไม
เอาก็ได้เพราะอย่างเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ชีวิตของหมูเขาต้องใจ
โอเคเลยโอเคข้างล่างวางเลย
ชีวิตหนูขาดตรงนี้ บ่ต้องไปขึ้นสัญญาการได้
มีโดนบัตรเข้าอะไร
ได้ยัง โอเค อันหนูเซ็นได้ยัง
กำลังหมุนอยู่
หนูเซ็นแล้วปุ๊บอะนะ
เข้าไม่ได้นั่นแหละได้ได้ใช่ไหม
หนูเซ็นไอ้นั้นของหนูได้ยัง
ได้แล้วก็เข้า Google
ฮะ ไอ้โปรแกรมที่เปิ้ลบอกคือเซ็ตอีกอะ โอเคหนูไปเซ็ตโปรแกรมเลย นะเอาเซ็ตโปรแกรมเอาเลย
มานะเข้าแล้วนะ เข้าแล้วก็หา AnyDesk ใช่ไหม AnyDesk ใช่ไหม
ฮะ
โปรแกรม รีโมทนะ AnyDesk AnyDesk ติดตั้ง AnyDesk เพื่อจะได้คุย กับอาจารย์ง่ายๆใช่ไหม
เพราะไม่ใช่ครับอันนี้ก็คือ อันคุณวิษณุเปิ้ลเป็นคนทำโปรแกรมเวลามีปัญหาเกิดขึ้นเปิ้ลจะเข้ามาแก้ปัญหาคือ
ทางรีโมท
บาดใจผมครับเพราะว่าผมมีความสามารถอย่างที่ผมบอกผมเมาแล้วผมพอละ คือคนอื่นเนี่ยการร่วมกับ ท่านรองก็ได้คือผมเนี่ยการมดก็ตายก็
อันไหน AnyDesk
แล้วเข้า Google สิ Google Chrome อ่ะคีย์ ออกไปเลยออกไปแล้วก็คีย์ www Google
อาจจะ ใจเย็นครับ
ฮะ
นี่เนตรจ้ะ คุณไปหาคุณเดินไปดูของเพื่อนคุณเลยเขาทำอะไรไป
เมื่อกี้เราไม่ได้ฟังไง
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวไปพร้อมๆกัน
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เอาได้หรือยัง
เข้า Google ได้ยัง
บัวได้ไหม ได้แล้วใช่ไหมโอเคได้แล้วปุ๊บก็โหลดเข้าไป
กดที่ get อะไรนะคะ get start
ฮะ
เปิด Google Chrome อ่ะ Search อ่ะ Search Engine อ่ะเปิด
ดาวน์โหล ด ดาวน์โหลดเรียบร้อย นะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยปุ๊บกันนะเอาละ
ดูเวอร์ชันให้ดีเนอะ
เอาหนู เอา
เวอร์ชันสำหรับอะไรดูให้ดีนะ
ผมรู้ความหมาย คุณถามคุณพิษณุได้คุณพิษณุขาช่วยหนูไม่ใช่ค่ะ คนหนูคนทำต้องถามเพราะว่า บางทีอาจจะไม่ถามแทนกันเอา ท่านครับอันเราออนติดปัญหาท่านขอช่วยกันเอา
ดาวน์โหลดเสร็จแล้วค่ะ
เปิดโปรแกรมเอา
ไอ้เน่ อ่ะให้เจ้าบัวมัน ทำให้สำเร็จก่อน เดี๋ยวยูมาอันนี้ยูใส่อะไร
เอา
ไหน Google อยู่ไหนนะ ฮะอ๋อสมัครยังอ่ะ
ยังอาการ
โอ้โหยังไม่ถึงไหนเลยมีนั่นสมมติฐานที่บอกว่ามีทุกคนนะผิด ยูยังไม่มีเลยต้องสมัครใหม่เลย นี่ยังไม่มี Gmail
บอกครับอันนั้น เป็นหน้าที่ผมมาไปสอนรายละเอียดครับ
นะ เออเราเคยทำอยู่แล้ว
นี่เนี่ย